ไปทางฝั่งของกลุ่มส่งออกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าในประเทศน่าจะยังโดน
อืม
overhang จากปัจจัยการเมืองอยู่ก็เลยเลือก TU มานะครับซึ่ง
ครับ
TU จริงๆเป็นตัวที่เราชอบอยู่แล้วแล้วก็เราก็แนะนำมาตั้งแต่ช่วง preview งบ คิว หนึ่ง ประกาศกำไร คิว หนึ่ง แล้วว่า กำไร คิว หนึ่ง ออกมาเนี่ยประมาณกลมๆนะเก้าร้อยล้านอาจจะดูแบบ ทำไมมันดูน้อยจังเลยทั้งปีคาดตั้ง
อืม
ห้าพัน
อืม
ก็ต้องย้ำว่า คิว หนึ่ง เนี่ยปกติเป็นไตรมาสที่ Red Lobster กำไร เพราะฉะนั้นปีที่ผ่านๆมาเนี่ย
อา
เขาจะมีกำไรจาก Red Lobster แต่ปีนี้ไม่มี
ใช่
นะครับกำไรมันก็เลยอาจจะดูทำไมมันดูน้อยจังแต่ไตรมาสอื่นๆเนี่ยสอง สาม สี่ที่ Red Lobster จะมีขาดทุนเนี่ย
เนี่ยขาดทุน เออ
ปีนี้ก็จะไม่มีเหมือนกันดังนั้นเราก็เลยยืนยันคำเดิมนะครับว่ากำไร
<chuckles> ใช่
คิว หนึ่ง ที่ออกมาเนี่ยน่าจะเป็นจุดต่ำสุดของปี
ครับ
แล้วก็จะดีขึ้นทยอยดีขึ้นในช่วง คิว สอง คิว สาม คิว สี่
อืม
นะครับแรงหนุนก็อย่างที่บอกนะมีทั้งเรื่องของ Red Lobster ที่ผลขาดทุนหายไป
ครับ
มีเรื่องของตัวธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงของ ไอ ที ซี ที่ ดีขึ้น
ดีขึ้น ฟื้นตัวมาค่อนข้างดีมาก
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที เอฟ เอ็ม อาหารสัตว์เศรษฐกิจเนี่ยก็ดูดีขึ้นนะกำไร คิว หนึ่ง ก็ออกมาดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องของตัว TU เองเนี่ย ปัจจัยฤดูกาลอันนี้ก็น่าจะเข้ามา หนุนได้นะครับในแง่ของซีซั่นของการส่งออก
หนุนได้ใช่ อืม
ต้นทุนทูน่าที่ต่ำลงนะครับแล้วก็การซื้อการฟื้นตัวของกลุ่มสินค้าที่เป็นอาหารแช่แข็งหรือว่า
ลดลงใช่ครับ
frozen เนี่ยรวมๆกันปีนี้ดูน่าจะฟื้นได้ น่าจะฟื้นได้ทุกธุรกิจ
ก็ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ค่อนข้างครอบคลุม
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่าตัวนี้น่าจะ เห็นเรียกว่าความแข็งแรงของในแง่ของ
ครับ
earning momentum แล้วก็เรื่องของราคานะครับกำไรปีนี้ยังทำไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เออโทษทียังทำไว้ที่ ห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพัน ล้านนะบวก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวขอดู คิว สอง นิดนึงว่ามันออกมาแล้วมันเลขประมาณไหนถ้าประเมินแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เหมือนพี่ต่ายเคยเคยบอกนะว่า มันก็อาจจะมีลุ้นมี upside ได้นะแต่ยังไม่ได้รีบปรับอะไรขอดูแนวโน้ม
ครับ
คิว สอง ก่อนแล้วก็ พี อี ตอนนี้เนี่ยเทรดแค่ประมาณ สิบสี่เท่านิดๆก็ไม่ได้แพงนะครับแล้วก็ราคาเองก็
โอ้ อืม ไม่แพงครับ
ชัดเจนนะครับว่ามันก็สะท้อนให้เห็นถึง ความ
แข็งแรง
แข็งแรงของกำไรหรือว่าโมเมนตัมกำไรคือ
อืม
TU เนี่ยมันก็จะมีปีที่ดี <laughs> ปีที่ไม่ดีนะครับซึ่งโอเคปีสองตั้งแต่ปีสองสอง สองสามเนี่ยอาจจะเป็นปีที่ดูแบบ
อืม เหวี่ยง
ไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ดี
แต่ว่า
เพราะ Red Lobster หรือเปล่า <chuckles>
ช่วงเนี้ย ใช่แต่พอเนี่ย Red Lobster เจ็บแต่จบปุ๊บแล้วลูกๆฟื้นมาเนี่ยจะเห็นว่าราคาเป็นขาขึ้นชัดเจน
อา ครับ อา
นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลย เลือกมาแนะนำ
อืม
นะครับอีกทีหนึ่งนะราคาเป้าหมาย สิบเจ็ดบาทสามสิบ สำหรับตัวนี้นะครับวันนี้เลือก TU เป็นหุ้นเด่นนะครับ